เรื่องนี้
ใช่แล้วนะคะโอเค
ครับผม
วันนี้เราสองคนก็จะมาเป็นพิธีกรนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยแน่นอนเป็นงานเปิดตัวภาพยนตร์นะแล้วก็จะมีไฮไลท์ที่เพิ่มขึ้นก็คือน้องๆที่นั่งอยู่กับเราทางด้านหน้านะคะ
ครับ ครับผม อ่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้มีโครงการใช่ไหมคะ
โครงการ
ก็คือ Find My Hero ประกวดคลิปวิดีโอนะคะ
ครับ
ในหัวข้อ Find My Hero ค้นหานั่นเองนะคะ
ครับ
เราจะมาชิงเงินรางวัลรวม เจ็ดหมื่น บาทนะคะแล้วก็มีอย่างที่พี่ปกบอกอ่ะ
ครับ
ก็คือเราได้มีรถโชว์ไปทั่วประเทศครบเลยไหมคะ
ใช่ หรือว่าเกือบครบนะ
เรียกว่าเกือบครบนะคะ
ใช่มันมันเป็นหนังที่สร้างแรงบันดาลใจแรงบันดาลใจ
ค่ะ
แรงบันดาลใจกับน้องๆ
ใช่แล้ว
ใช่
ซึ่งก็คือจริงๆต้องบอกว่ามีคนส่งผลงานเข้ามาล้นหลามมากกว่า
ครับ
สามร้อย ผลงานนะคะ กรรมการนั่งดูกันจนน้ำตาไหล
พี่เป็นหนึ่งในคณะกรรมการนะครับใช
อ่า โอ่เค ก่อนที่เราจะไปประกาศ พี่บวกอยากจะบอกอะไรน้องๆไหมคะ ในฐานะตัวแทนที่เราเป็นคนในวงการทำหนัง แล้วก็น้องๆเนี่ยอยากเดินตามเส้นทางนี้ของเรา
ก็อยากบอกว่าใครที่ยัดใต้โต๊ะมาเยอะหน่อยก็จะได้ไปส่วนคนที่ยัดน้อยก็ก็จะเกลี่ยๆไปเอาพลิกเอา
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
อันนี้เราเล่น
ก็คือผมรู้สึกว่าเอ่อเขาเรียกว่ามันเหมือนวงการเขาคือคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาสู่วงการเขาเรียนนิเทศศาสตร์หรือก็อันเนี้ยมันคือคนรุ่นใหม่จริงๆเราไปแลกเปลี่ยนเราไปแชร์ไอเดียกันเราไปสร้างแรงบันดาลใจซึ่งกันและกันแล้วผมรู้สึกว่าอีกหน่อยเราจะมีบุคลากรเก่งๆอีกเยอะแยะใช่อีกมากมาย
ค่ะ อ่า ค่ะเป็นดวงดาวดวงใหม่ที่จะมาประดับวงการ
ผมเชื่อว่าไม่ใช่แค่ในประเทศไทยด้วยหลายคนมีแววที่จะดังแบบผมว่าเชื่อว่ามันจะโกอินเตอร์ได้
จริงนะคะ
ผมมั่นใจอย่างนั้นฝากด้วยฝากอนาคตไปด้วย
อนาคตของวงการบันเทิงของไทยนะคะ
ของวงการเรา ครับ
ก็ต้องฝากไว้กับมือน้องๆทุกคน โอเค ตบมือให้ตัวเองทีนึงค่ะ
มีนครปฐมมีมอเทพมีจุฬาโอ้ยเยอะแยะมากมายอ้าวขอเสียงนครปฐมหน่อยนครปฐมนี่โหเขาเนี่ยยังไงเดี๋ยว
เอาล่ะ เต็มไปหมดเลยนะคะ เราต้องเขาหิวเขาหิวเราโหเขาหิวนะคะ
เออเออมีเยอะจำชื่อไม่ได้มีหลายมหาลัยแล้วก็บอกเลยว่าโหตัดสินยากมากมันหลายเป็นร้อยๆเรื่องกว่าจะได้มาจำนวนเนี้ยตามที่เราว่านั่งดูตาแฉะ
โอเค ค่ะ ค่ะ ก็คือวันนี้เนี่ยเราจะมาประกาศทั้งหมดก็คือ
ครับผม
สิบ รางวัล แล้วก็บวกกับ
โอ้
Popular Vote อีกหนึ่งรางวัลนะคะ น้องๆอยากรู้ผลหรือยังเอ่ย
อ่า
อยากแล้
ไม่บอกหรอกไม่รู้แล้วที่รู้แล้วไม่รู้แล้วไม่รู้
ว